ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับโอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เจ้ถมดินหรือแม่รัฐนะครับผม เพราะว่าตัวเลขขึ้นที่ทะเบียนรถอีกแล้วครับ FC ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมทั้ง 63 36 68 นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาบางท่านอาจจะเห็นนะครับที่ รถดัมครับมีตัวเลขนะครับทางช่องก็ทำคลิปลงไปอยู่เนาะเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่รัฐถมดิน
งวดที่แล้วเข้าอีหลีเนาะค่ะ68 ทะเบียนรถเนาะค่ะ
เข้า 68 ก็เข้า36ก็เข้า
68
36ก็เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็สิเข้าคือกัน
อ๋อเข้าตัวใดค่ะคุณแม่บัดนี้
งวดนี้บ่
นั่น
ค่ะ
แม่มัก21กับ
มัก
32แล้วก็37
อืม
37 73นี่ล่ะ
อ๋อค่ะ ทะเบียนรถนี่ก็สิยังตัวใดแน่อัน
นี่ล่ะที่ยังนี่ล่ะ
อืมค่ะมี
3773ด้วยเหรอครับ
อ๋อคุณแม่จดไว้อยู่
นี่ 73 37แล้วก็2112นี่แหละนี่แหละสลับกัน12นี่
อืม 12
แล้วก็ 81 18 73 37นี่ล่ะ
คือมันสิออกวนอยู่ในทะเบียนรถ
นี่ทะเบียนรถอันเนี้ย
อันนี้คือตัวเลขยังบ่ทันออก
มัน
ออกมาบ่อยแล้วครับแม่ทะเบียนรถคันนี้นะ
ออกตั้งแต่ไอ้117นั่นน่ะ
โอ
17
้
ออกมาตลอดตั้งแต่ซื้อมา
ครับ อืม
คิดว่างวดนี้มันก็ออกอีกแหละ
ฮะ
แต่งวดนี้ก็ต้องออกในนี่แหละ
ออกในนี้เนาะค่ะเนาะคือออกทุกงวดเนาะค่ะ
ครับ
ออกทุกงวด
คือคุณแม่ก็รับเหมาถมดินเนาะอันนี้เป็นรถดำบ่ค่ะ
จ้าจ้า
ให้เบอร์โทรได้บ่ค่ะเนี่ย
เบอร์โทร
เอาเผื่อผู้มีผู้อยากถมดินเด้
แล้วแต่เอาติดต่อทางแอดมินก็ได้ครับเพราะว่า
โอ้เออเอาติดต่อทางแอดมินเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ได้
มันไม่สะดวก
ค่ะ
กลัวแม่จะยากนะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวยา
ก็คือว่าตัวเลขของแม่นี่คือเข้ามาตลอดตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มา
เข้ามาตั้งแต่17มา
นะครับ ตั้งแต่17มาเลย
ตั้งแต่71น่ะ มาตลอด
ครับ แล้วทีนี้ งวดเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ถ่ายทำอยู่เนาะ นะครับผม
เข้าอยู่เข้าแต่
บางคนก็จะเห็นนะครับ
อยู่ข้างบนไงอยู่ข้างบนมัน63 36แล้วก็เราก็68เนาะ68 ก็เข้า
ครับ 68ก็เข้า อยู่ในทะเบียนรถนั่นนะครับเนาะ
ในทะเบียนแล้วนะรวมๆกันอยู่นะเดี๋ยวมันก็เข้า
ครับเดี๋ยวเราก็จะวางภาพนิ่งไว้ที่หัวคลิปนะครับว่างวดที่แล้วเข้าตัวไหน นะครับผม
เพราะมันเข้ามาตลอด
เข้ามาตลอด เอาเดี๋ยวนี้แม่ยังทำงานอยู่ประจำรถคันนั้นก็เอาได้ยินข่าวว่ายางรั่วป่ะครับ
อยู่นั่นแหละ เอออันนี้ยางรั่ว
โอ้ยางรั่วอีก ค่ะสิบ่มาทะเบียนรถอีกบ่ค่ะ
ยางรั่ว ยางรั่ว
คันนี้บ่ค่ะคันที่ออกเลข
ท่านนี่แหละ ท่าน ท่านจะบอกเลขอะไรอย่างหัว
ล้อหน้าล้อหลังค่ะ
แล้วน่ะ
ล้อหน้าสิบ่เลขคู่หน้าบ่ จำทะเบียนรถได้บ่
อืม
แต่ว่ามีอยู่ใช่ไหมทะเบียนรถอ้อมีทะเบียนอยู่ค่ะ
มี ทะเบียนรถ เดี๋ยวจะวาง
วางไว้ท้ายคลิป
ทะเบียนไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม
ค่ะยางรั่วคู่หน้าเนาะค่ะตั้งแต่ซื้อมาคือมีโชคตลอดเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
ค่ะเพิ่นก็ ค่ะนี่คือรถคุณแม่เพิ่นกำลังสิออกไปทำงานเนาะค่ะเพิ่นก็
ครับ ครับอันนี้แม่ท่านก็รีบนะครับรีบกับงานนะครับผมช่วงนี้ก็สายๆนะครับ FC ได้มา จังหวะเจอแม่รัฐถมดินพอดีนะครับผม ตัวเลขทะเบียนรถคันนี้ก็ถือว่าเข้าทุกงวดนะครับ FC จากที่ลองสังเกตดูสถิติแล้วนะครับก็ถือว่า เข้านะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ FC สนับสนุนรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะใส่ภาพของทะเบียนรถคันนี้ เอาไว้แล้วก็ หน้าจอหน้าปกนะครับหน้าปกก็จะดูว่าตัวนี้เข้าจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับตอนนี้แม่ไปแล้วครับไปทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันฮะ
ค่ะเพิ่นก็ฟ้าวไปถมดินเนาะค่ะเพิ่นออกทำงานแต่เช้าเนาะค่ะก็ถือโอกาสได้สัมภาษณ์ คราวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเลขเพิ่นเข้า68กับไอ้36เนาะค่ะโอปอเนาะ
ครับ
คือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่นที่ยังบ่ทันออกที่เพิ่นมักก็คือ มี78 73ค่ะ12 11 32 18กับ88เนาะค่ะพี่น้องป้องปายถ้าชอบ ทะเบียนรถของเจ้ถมดินเฮากะพิจารณาเบิ่งเขามาทุกงวดเนาะค่ะสิวนออกอยู่ในนี่คือเขาทุกงวดบ่เคยพลาดเนาะ งวดนี้ก็ ยังอยู่ ซ้ำนี่ล่ะค่ะที่บ่ทันออกที่เพิ่นจับคู่ไว้ให้ งวดนี้ก็บ่แน่เนาะค่ะอาจสิมาอยู่ในนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมักเนาะ FC ก็พิจารณาเบิ่งถ้าชอบตัวเลขของเจ้ถมดินก็ใส่เป็นแนวทางนะคะ มักก็ตามค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นบอกนะคะ แนวทางจากเจ้ถมดิน ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ78 73 12 11 32 18 88นะคะ
ครับ
งวดวันที่17มกราคม2565เนาะค่ะพี่น้องป้องไป ค่ะคือตัวเลขที่เจ้เพิ่นมักแล้วก็ เพิ่นก็รับเหมาถมดินนำเนาะค่ะ อยู่หนองหานเนาะค่ะเนาะ อยู่หนองหานนะคะ เพิ่นก็มีรถดำรถแมคโครนะคะครบวงจรค่ะ สามารถติดต่อได้ติดต่อทางแอดมินเนาะค่ะปอเนาะ
ครับผม
ค่ะโทรเข้ามา 0646348457 ค่ะ โทรเข้ามาได้
ครับ
นี่คือให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าก็มีทุกแนวทางก็มีความเสี่ยงแหละค่ะ พี่น้องคันเฮามักนำเพิ่นก็จั่งค่อยเป็นแนวทางนะคะ เลือกตัวที่ชอบเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็มีหลายคู่หลายจานหลายสำนักเนาะ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้ถมดินนะครับผม ที่รถออกทะเบียนรถดำตั้งแต่ซื้อมาอันนี้เป็นรถมือสองนะครับผมรถเก่า ปรากฏว่าเลขเข้าตลอดนะครับ FC แม่ก็ได้รีบไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้ยางรั่วนะครับยางหน้ารั่วนะฮะ FC ครับ เอาเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ FC ตัวเลขก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่เสียสละเวลานะฮะให้ข้อมูลดีๆกับทางช่องนะครับผม อ่ะเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะครับผมขอให้ มีคนมาแนะนำแนวทางก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับเนาะครับเนาะ FC เนาะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ